สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่างต่อนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านกันนะครับป่าไทยซิ่งไปช่างต่อครับ ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนานเลยช่วงนี้ก็วุ่นๆนิดนึงครับ วันนี้เราจะพามาดูคันนี้กันนะครับเป็น All New Commuter นะครับติดตั้งประตูสไลด์นะครับผม ลูกค้ามาแต่เช้าแล้ว แต่เราไปดูกันนะครับผมครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตั้งกันได้พอประมาณแล้วครับเริ่มจะเทสระบบได้แล้วนะครับ ตำแหน่งติดตั้งมอเตอร์จะอยู่ด้านหน้านะครับผมครับ เป็นระบบสายพานนะครับผม ตำแหน่งคลิกมือใช้งานได้นะครับ มีสวิตช์ปุ่มกดให้ที่ด้านในนะครับ มีบอร์ด control นะครับสามารถปรับจูนความเร็วความแรงได้นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ลอง test การใช้งานระบบกันนะครับประตู All New นะครับ รีโมทรูปร่างหน้าตาเราจะให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับมีล็อกคลายล็อกรถได้ครับเป็นกุญแจพับนะครับ เปิดปิดประตูครับโดยรีโมทครับ เปิดครับ ตำแหน่งเดิมใช้งานได้ปกตินะครับทั้งด้านนอกด้านในนะครับ สำหรับรุ่นนี้เราจะมีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ เป็นเซ็นเซอร์แสงให้นะครับปิดเข้ามาจะไม่ถึงตัวคนจะถอยกลับนะครับ ครับผมส่วนด้านในนะครับเราจะมีสวิตช์ปุ่มกดให้ด้านในที่หนึ่งจุดนะครับผมใช้สำหรับเปิดปิดนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานครับ เซ็นเซอร์เราจะมีให้สองจุดนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับเป็น safety ครับ ส่วนด้านหน้าครับจะมีสวิตช์ให้ที่คนขับด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สวิตช์เปิดประตูจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนด้านล่างครับจะเป็น power off นะครับเปิดปิด off ระบบครับ ถ้าเรา off ครับประตูไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ on ครับประตูจะเปิดใช้งานได้นะครับผม ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเราจะมีฟังก์ชันพิเศษอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับในกรณีที่ประตูสไลด์เปิดอยู่ประตูบานอื่น ปิดหมดนะครับ สั่งล็อกรถครับ ประตูสไลด์จะเก็บให้เองพร้อมกับล็อกในตัวภายในสิบห้าวินาทีนะครับผม ครับผมครับสำหรับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้ง All New ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมฟังก์ชันการใช้งานประมาณนี้ก็มีราคาประหยัดกว่านี้ก็มีนะครับผมครับ ขอบคุณครับ